อ่ะ เป็นไง ฮะ เป็นไง
สายแตกครับ
โอ้ สายแตก สายแตก โอ้ หัวหน้าจรวดถ้าใส่เยอะเกินไป ยกขึ้นแตกเลย หลุดโบก โอ้ย ดีนะ ตอนมันยังไม่ได้ยกขึ้น แล้วก็แตก แสดงว่าดินมันเยอะ ทีนี้มันอัดแตกก่อนนะ สายแตกครับพี่น้องคันนี้ แย่แล้วครับ รถเฮียสา บุญรอดนะครับ สายแตกครับพี่น้อง เนี่ย น้ำมันสาดกระเด็นมานี่เลย เห็นหัวหน้าจรวยอัด เห็นใส่เต็มกล่องอ้าวไง <laughs> เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง โอ้ เฮ็ดบาป หัวหน้าจรวยเฮ็ดบาปรถแล้วนี่ อันตรายครับ ดีแต่ว่าน้ำมันยังไม่ขึ้นนะ ถ้าน้ำขึ้นแล้วเสร็จเลยนะครับ โอ้ น้ำมันยังหยดอยู่เลยฮะ น้ำมันยังหยดอยู่เลยพี่น้อง เอ๊ครับ สายแตกอีก บาดเจ็บไป คันเมื่อกี้ก็คันทะเลทรายกับฝาท้ายระเบิดออกนะครับ ต้องไปทำครับ คันนี้ก็สายแตกครับพี่น้อง สองคันครับวันนี้บาดเจ็บไป สองคันเลยนะ คันที่เสียงดังนะพี่น้องคันนี้ คันที่มีท่อลั่นนะครับ เจ็บแล้วครับ วันเดียวสองคันเลยฮะ จะมีรายต่อไปไหม เพราะว่าบางทีเราไม่รู้นะ แต่นี่ก็ยังดีครับ ถือว่าดีมากนะครับ ที่ว่าดำยังไม่ขึ้นนะครับ พอดำยังไม่ขึ้นปุ๊บมันก็แตกมันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าดำขึ้นในสายแตกนี่เรียบร้อยนะ อันตรายครับ เนื่องจากมันถ้ามันแตกมันจะกระแทกลงนะ เอ๊ะ ใส่ท่อใหม่นี่เบิ้ลจังเลย ดู เอาขี้ดินออกก่อน เปิดฝาปิดฝาข้างแล้วครับ ก็ ต้องวิ่งเอาไปทำก่อนนะ อัดสายใหม่ครับ อัดสายใหม่ก็ได้แล้วเติมน้ำมันก็จบแล้ว คันนี้ไม่ได้ถามสักทีว่าเฮียสาแกทำหมดเท่าไหร่ แกไปทำหมดเท่าไหร่เนี่ยชุดท่อเขา
9,000 กว่า
9,000 กว่า
ครับรวม
หมดเลย โอ้ นี่ครับคันนี้ที่ เฮียสาเอาไปจัดท่อมานะครับ หมดเลยครับ หมดเลยนี่ 9,000 กว่าโอ้หนักเหมือนกันนะ 9,000 กว่านะครับเฉพาะเสียงนะพี่น้อง เฉพาะเสียงนะครับ เสียงลั่นครับคันนี้เสียงแป๊ดแป๊ดเลยนะคันนี้ ดินไส้ในก็ เกือบหมดแล้วครับวันนี้แต่ว่า รถก็บาดเจ็บ2ครับเหลือ3นะ คันหนึ่งออกคันหนึ่งเข้าครับ เมื่อวานรถคงคุยน่าจะไม่ได้มาแต่ว่าวันนี้มาครับ แต่ว่าน้องทะเลซ่าฝาท้าย ต้องไปทำฝาท้ายใหม่ครับ ฝาท้ายมัน งอฮะ งอ เจอ ดินก้อนครับดินก้อนใหญ่นะ เจอดินก้อนใหญ่ตกใส่ฝาท้ายก็เลย อ้าออกครับต้องไปทำก่อน เอาดินออกครับที่จะติดปิดฝาท้ายแล้วก็วิ่งเอารถไปทำก่อนนะฮะ อ่ะแฝดสามครับพี่น้อง ออกหมดทั้งสามเลยนะ นี่ครับ ที่ไปจัดท่อมาครับ อยู่ที่อู่ช่างเจฮะ ประมาณ หมดประมาณถามคนขับว่าหมดประมาณ9,000กว่านะครับ เกือบหมื่นฮะเกือบหมื่น อ่ะ ได้ไหม โอ้ย ต้องใช้แมคโครดันเข้าครับพี่น้องเพราะว่า คนดันไม่ไหว ต้องใช้แมคโครดันช่วย ตรงนั้นแหละดินมันจะตกมาอีก นี่รถเฮียสาก็ ใช้แต่ ทีมงานร็อกกี้ทั้งนั้นเลยนะพี่น้อง เอาฝั่งนี้มันจะเข้าดิ เออ เข้าไหม เอาฝั่งนี้เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าไหม ขอตีเข้าเลยให้เข้าเลยดิ ฝั่งนี้เข้าง่ายค่ะ อ้าวเฮียสามาแล้ว อู้ แดดร้อนมากครับเปรี้ยงเลย แต่ฝั่งโน้นต้องใช้แมคโครช่วยดันครับว่ามันฝืดนะ เอาเจ้าอามน้อยเข้าฝั่งนู้นเลย นี่ โอ้ใครกินทำใจนี่ไปเยอะเย้ยหรือเปล่า เนี่ยครับ ดินก้อนใหญ่ครับ อย่างงี้นะ ดินก้อนใหญ่ เวลามันลงไปดันฝาท้ายครับ คันน้องทะเลซ่านี่ เจอดินก้อนใหญ่ครับ เรียบร้อยเลย ฝาท้ายอ้าหมดเลยฮะ ต้องค่อยๆ ครับ ตอนเวลาดัมครับ ยกทีเดียวสุดเลยไม่ได้แล้ว อ่ะ ขึ้นไหวไหมจ๊ะอาม อ๋อ สบายๆ ครับ <laughs> เห็นแล้ว เห็นแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ย เดี๋ยวต้องรีบหนีครับ ไม่ไหว <laughs> ต้องรีบหนีเลยไม่ได้ เข้าไหม อ่ะ ต้องถอยไปให้แมคโครช่วยดันหน่อยครับ เอาไปเลย เอาเลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ พอ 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 อ่ะ ไปอยู่ฝั่งนู้น ไปอยู่ฝั่งนู้น เอาแต่ฟันมันสะกิดหน่อยเดียวก็ไม่แล้ว เอาฟันปีศาจมาสะกิดครับ อ้าว โอ้ ตัวนี้ยังต้องสะกิดช่วย <laughs> อ้าว เข้าแล้วแหละ อ๋อ เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ สวัสดีครับ